เอาแม่มากินเลย เอากินไว้ก่อนจะได้ <laughs> เอาละพี่น้องเป็นจำนวนแล้วตอนหาได้บัด ขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ คำใดบ่สุภาพวาจาใดบ่สุภาพขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับผู้ใดพี่น้องมาเบิ่งก็ขอให้ร่ำๆรวยๆกันทุกท่านทุกท่านครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ กด Subscribe ให้นำเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณสองท่านที่เข้ามาใหม่สามท่านที่เข้ามาใหม่ครับ ขอบคุณครับ ขออนุญาตข้าวนึงครับ ครับดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนครับขอบคุณครับ อิ่มอิ่มหลายเนี่ย อิ่มขนาดพี่น้องอิ่ม มันในนี้ได้เลย ไปบอก ขอบคุณครับสองท่านที่เข้ามาใหม่ ไปแล้วพี่น้องลำลาพระจากขอบคุณครับลำลำรวยๆคำใดบ่สุภาพวาจาใดบ่สุภาพขอโทษขออภัยครับไปแล้วครับบ๊ายบาย โอ้ ยาก เบิ่ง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 แตงโม <laughs> ใจกินนั่นนี่เลยพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณครับ บ่ต้องพิธีรีตองหยัง ขอบคุณสี่ท่านครับที่เข้ามาใหม่ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ส้มตำเล็บมือนาง รวมมิตร ใส่ไส้ตันกะเบิดแล้วพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณสามท่านที่เข้ามาใหม่ครับ <laughs> เบิ่งแตงโมแนวนี้ล่ะพี่น้อง เปิดค่าการมองเห็น สร้างรายได้จากคลิป ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกท่านครับ ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง แตงโมข้อยก็ได้ แตงโม <laughs> ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> ร่ำรวย ร่ำรวยทุกท่านครับ คำใดบ่